คนอย่างเธอ มาขายของเป็นแม่ค้าตลาดนัดไม่ได้ แต่ทุกวันนี้นะคะ พี่อั๋นทำได้ ทำได้และทำได้ดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อั๋นนะคะ อาทิชาพัฒนาครู ผู้จัดการตลาดนัด Big C สุพรรณบุรีค่ะ ก่อนหน้านะคะ ย้อนไป สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ พี่อั๋นเป็นนักการจัดการนะคะ ของสถาบันการเงินแห่งหนึ่งค่ะ ตัดสินใจที่มาทำตลาดนัดนะคะ เพื่อมาช่วยนะคะ ดูแลกิจการของครอบครัวนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการตลาดค่ะ ดูแลนะคะ คัดกรองนะคะ ร้านที่จะเข้ามานะคะ มาตรฐานของการตั้งร้านนะคะ ความสะอาด การจัดล็อกนะคะ การบริหารงานติดต่อประสานงานกับส่วนราชการส่วนของเจ้าของพื้นที่ก็คือห้าง Big C นะคะ หรือที่อื่นๆเราจะต้องติดต่อโดยตรงกับเจ้าของพื้นที่ค่ะ แม่ค้าขายยีนมือสองค่ะ เริ่มตั้งแต่นะคะ หาของที่จะมาขายเพื่อให้ตอบโจทย์ มันเป็นอะไรที่ยากนะคะ เจอทั้งดีและไม่ดี ด้วยด้วยประสบการณ์ตรงนะคะ แล้วก็ต้นทุนของกางเกงที่เราจะมาขายคำว่ามือสองอ่ะเราได้สินค้าที่ดีนะคะสำหรับพี่อั๋นน่ะพี่อั๋นจะเอาเป็นสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงยีนแบรนด์ดังในที่คนไทยรู้จักเพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงในตัวสินค้าของพี่ได้ คัดแยกสินค้าที่มีตำหนิจะมาคัดก่อนว่าตัวไหนที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ถ้าเราเลือกงานกระสอบที่มีราคาสูง ความเสียหายของสินค้าย่อมน้อยนะคะพี่อั๋นก็จะเอาราคากลางๆ สิ่งสำคัญกลิ่นของสินค้าของพี่อั๋นเองจะต้องไม่มีซักนะคะ อบร้อนหรือการฆ่าเชื้อด้วยการรีดไอน้ำค่ะ แล้วก็จะต้องมีสเปรย์ดับกลิ่นของสินค้านะคะ พี่อั๋นเองนะคะจะย้ำกับลูกค้าของพี่เสมอว่าให้มั่นใจในความสะอาดของสินค้าพี่นะคะ มั่นใจในคุณภาพและราคาย่อมเยามากค่ะ สนนราคานะคะสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบโหราคาดีคุณจะได้นะคะ แบรนด์แบรนด์ดังระดับโลกนะคะ ที่เข้าถึงนะคะ แล้วก็คุณภาพสินค้าดีเยี่ยมเลยค่ะ ความเข้าใจและการเข้าถึงของแม่ค้าในด้านต่างๆ แม่ค้าในตอนที่ขายได้จะมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ แม่ค้าตอนที่ลูกค้าไม่มา วันนี้เราขายของไม่ได้ เรารู้สึกอย่างไร ช่วงไหนของปี ช่วงไหนของเวลา ช่วงไหนของฤดูกาลที่สมควรจะเอาสินค้าใดมาตอบโจทย์ลูกค้าในในในขนาดนั้น ในมุมมองของลูกค้าหนึ่งถ้าลูกค้าไม่ได้เดินห้าง ลูกค้ามาเดินตลาดนัด ราคานะคะเป็นสิ่งที่จูงใจกับคุณภาพที่ตามมา เราตั้งราคาไว้ต่ำ เป้าหมายของลูกค้าคือจะเดินเข้ามาก่อนเลย และฉะนั้นการเลือกหาสินค้าก็จะตามมาทีหลัง จริงๆนะคะ อันนี้สำคัญ แต่พี่อั๋นก็ทำสิ่งนี้ไปควบคู่กัน คุณภาพต้องมาก่อนและราคา จะย้ำคำว่าราคาเข้าถึงได้ง่ายค่ะ คือการให้กำลังใจในสิ่งที่เราสัมผัสสัมผัสจริงใน เก้า ปีที่ได้สัมผัสมานะคะ หน้าฝนเราให้กำลังใจกันอย่างไร ปัญหาเรื่องการขายให้ปรับกลยุทธ์ของแต่ละร้านนะคะ ของตัวคุณเองอะว่าควรจะปรับลงมาอย่างไร หรือหน้าตาอาหารเราควรจะตั้ง หรือเราจะต้องมีพ็อปในร้านอย่างไร เมื่อคุณทำหน้าร้านของคุณดี อันนั้นก็จะเป็นจุดดึงของลูกค้าที่จะเข้ากลับมาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าประเภทใดนะคะ อันนี้จะเพิ่มยอดขายได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าลุคอย่างพี่อั๋นน่ะเมื่อก่อนน่ะโดนตรามาสนะคะว่าคุณนายคนอย่างเธอมาขายของเป็นแม่ค้าตลาดนัดไม่ได้ แต่ทุกวันนี้นะคะพี่อั๋นทำได้ทำได้และทำได้ดีด้วยค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องอายลุคตัวเองว่าจะอะไรมาเป็นแม่ค้าได้รับเงินที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วเราก็มาขายแล้วก็มาแลกเปลี่ยนทัศนคติมาดูบรรยากาศของคนรอบข้างเป็นอย่างไร ร้านค้าเขาขายกันอย่างไร สนุกค่ะ มาเถอะค่ะ จากประสบการณ์นะคะของพี่อ่ะก็จะขอแนะนำนะคะพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่อ่ะที่จะมาต้องดูว่าคุณเหมาะสมกับการขายอะไรนะคะ การลงทุนณขนาดนี้สภาพเศรษฐกิจแบบนี้คุณควรจะขายอย่างไร การตั้งราคาอย่างไรนะคะ มาขายสินค้าตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพหลักก็ได้ จะเป็นอาชีพเสริมสองที่สามของเรามาได้ที่นี่นะคะ ตลาดนัดของเรายังมีนะคะ พื้นที่สำหรับให้ท่านน่ะมาร่วมกันค้าขายนะคะ ไม่ว่าสินค้าจะอาหารเสื้อผ้านะคะ มาได้เลยค่ะ เรายังมีพื้นที่เพียงพอให้ท่านเข้ามาค้าขายค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนก็เริ่มซาแล้วก็เริ่มปลายฝนต้นหนาว ฉะนั้นสีสันของตลาดนะคะ อย่างเช่นเสื้อผ้าน้องมีเสื้อผ้าเก่าเสื้อผ้าใหม่อะไรนะคะ มาเริ่มค้าการขายค่ะ เพราะว่าบรรยากาศในตลาดมันจะเริ่มคึกคักผ้ามือสองผ้ามือหนึ่งร้านเล็กร้านน้อยนะคะ ตอนนี้โอ้โหได้รับการตอบรับอย่างดี ยิ่งในวันเสาร์นะคะ มาเลยค่ะ มาเลยค่าปูพื้นแค่ร้อยเดียว ไม่มาเหรอคะมาสิคะ แล้วก็ติดตามนะคะใน อี พี ต่อๆไปพี่อั๋นจะแนะนำในส่วนใดของตลาดหรือร้านอร่อยๆนะคะ ยังไงก็ช่วยติดตามนะคะใน อี พี ต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บาย